อันนี้ก็คือหน้าจอสีตอนที่เขาพักหน้าจอนะครับ เราต้องเข้าไปตั้งค่านะครับ แล้วก็ต้องตอนที่เราชาร์จด้วยนะครับ เราเสียบสายชาร์จด้วยนะครับ ถึงจะมีจอสีอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ชาร์จ แม้เขาพักหน้าจอก็ไม่มีแบบสีอย่างนี้นะครับ ทีนี้ผมจะถอดสายชาร์จนะครับ เพื่อไปตั้งค่ากันนะครับ ทีนี้เราเข้าไปตั้งค่าที่การตั้งค่านะครับ แล้วมาที่จอภาพนะครับ ให้เรามาที่ภาพพักหน้าจอนะครับ อันนี้นะครับที่เราตั้งไว้นะครับไหมครับ ถ้าตอนที่ไม่เสียบสายชาร์จเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ การพักหน้าจอนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเสียบสายชาร์จนะครับ หลังจากที่เราเสียบสายชาร์จแล้วเขาพักหน้าจอทีหลังนะครับ ถึงจะมีสีนะครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าถอดสายชาร์จออกสีนี้ก็จะหายไปทันทีนะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าตรงนี้เขาเขียนไว้นะครับ แสดงภาพพักหน้าจอหลังจากที่หน้าจอปิดลงโดยอัตโนมัติ ขณะที่โทรศัพท์กำลังชาร์จอยู่นะครับ นั่นก็คือต้องชาร์จนะครับ ถึงจะมีสีอย่างนี้ออกมานะครับ สมมุติว่าผมเลือกจากสีมาเป็นกรอบภาพนะครับ ซึ่งก็ต้องเสียบสายชาร์จเหมือนกันนะครับ นี่นะครับเขาบอกว่าต้องเสียบสายชาร์จเหมือนกัน เราเลือกตรงนี้นะครับ สมมุติว่าเราเลือกพักหน้าจอนะครับ เราเลือกได้หลายข้อเลยนะครับ สมมุติว่าผมเลือกพักหน้าจออย่างเดียวนะครับ แล้วเดี๋ยวรอให้เขาพักหน้าจอนะครับ ตอนนี้เขาก็กำลังพักหน้าจอแล้วนะครับ ทีนี้เขาก็จะสลับภาพกันขึ้นมานะครับ ภาพนี้เขาก็จะเอาจากเครื่องของเรามานะครับ สลับกันไปมานะครับ ทีนี้เรามาเลือกตรงตารางภาพถ่ายอีกนะครับ สมมุติว่าเราเลือกพักหน้าจอกับ Facebook แล้วกันนะครับ เรามาดูการพักหน้าจอของวิธีนี้กันนะครับ ว่าจะออกมาแบบไหนนะครับ เราต้องชาร์จเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมเร่งความเร็วภาพนะครับ จริงๆแล้วภาพเขาจะออกมาช้าๆแบบ slow slow นะครับ ซึ่งก็สวยงามดีเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับจะออกมาทีละภาพทีละภาพนะครับ แต่อันนี้ผมเร่งความเร็วเอา สรุปแล้วนะครับ ภาพพักหน้าจอตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะสีกรอบรูปหรือตารางภาพถ่ายนะครับ จะเกิดขึ้นนะครับ ต้องขณะที่โทรศัพท์กำลังชาร์จอยู่นะครับ ถ้าเราเอาสายชาร์จออกนี่เขาจะไม่เห็นนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นการตั้งภาพพักหน้าจอของมือถือ Samsung ของเรานะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ